วันนี้ผมมา test สายแลนนะครับ ผมมา test สายแลนผมจะเดินสายแลนแบบ POE นะ ผมใช้ POE ของ ที พี Link นะครับ ตัวนี้เขาเคลมได้ระยะถึง สองร้อยห้าสิบ เมตร นี่เดี๋ยวผมจะถอดให้ดูนะครับ ตัวนี้จ่ายไฟ POE ผมใช้กับกล้อง Vstarcam นะฮะ ผมได้สายแลนหนึ่งร้อย เมตรมา อันนี้เป็น ร้อย เมตรเต็มนะ เป็นสายของ Link นะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะ test POE หนึ่งร้อย เมตรเต็ม ว่ามันจะใช้กับกล้อง Vstarcam ตัวนี้ได้ไหมนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับว่ามันจะจ่ายไฟเลี้ยงไปที่กล้องได้ไหมนะ ผมใช้แปลงไฟนะครับ เป็นตัวลดไฟ สิบสอง โวลต์ ใช้กับกล้อง ip Vstarcam นะฮะ ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่เลย ซี เอส หกสองหนึ่ง เอส อาร์ นะครับ เป็นกล้องสามเลน อ่า ผมเข้าสายเข้าหัวเรียบร้อยนะครับ เสียบสายแลนเข้า Hub POE นี่นะครับ เส้นนี้นะ อ่า เสียบสายเรียบร้อยนะครับ ต่อง่ายๆแบบนี้เลยนะ เดินสายแลนเส้นเดียวนะครับ กล้องทำงานแล้วนะครับ เดี๋ยวฟังเสียงกล้องพูดนะครับ ถ้าพูดว่า wireless connection success เมื่อไหร่ แสดงว่าฮะนี่เลย ถ้ามีเสียงนี้แสดงว่ากล้องทำงาน สังเกตที่ไฟนะครับ ไฟดวงสีเหลืองตรงนี้ถ้าติดค้างคือกล้องทำงานใช้งานได้นะครับ ระยะร้อยเมตรนะครับทำงานได้นะครับทำงานได้ดีด้วยนะครับอ่าเป็นสายของลิงก์นะ ผมแนะนำให้ใช้ของลิงก์นะ ถ้าระยะร้อยเมตรเนี่ย ของลิงก์จะได้ทองแดงเต็มนะครับ จะไม่ค่อยมีปัญหา ใช้ตัวลดไฟ สิบสอง โวลต์นะครับ เดินสายแลนเส้นเดียวไม่ต้องเสียบอะแดปเตอร์นะ กล้องใช้งานได้เลยนะครับ ออนไลน์ทันทีนะครับผม โอเค
ระยะร้อยเมตรนะครับ ไฟนิ่ง ๆ เลย แล้วก็โหลดเร็วด้วยนะครับ ตัวนี้ผมใช้เป็นเราเตอร์ใส่ซิมนะ จ่ายเน็ตมาให้กล้องแล้วก็ใช้เป็น POE นะครับ ฝากไฟเลี้ยงมากับสายแลนนั่นเอง โอเค
ใครสนใจสั่งซื้อนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ใต้คลิปนะฮะ